สวัสดีครับวันนี้พามาชมบรรยากาศก่อนถึงสถานีรถไฟบ้านปิ่นนะครับผมว่าจะมีความสวยงามแล้วก็มีอะไรที่แปลกหูแปลกตาบ้างนะครับผม แล้วก็พอไปถึงสถานีรถไฟบ้านปิ่นนะครับ ไปดูบรรยากาศการขึ้นลงของผู้โดยสารที่นั่นนะครับ ว่าจะมี เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับผม ขบวนที่เรานั่งมานะครับจะเป็นขบวนรถด่วน 51 นะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะปล่อยภาพบรรยากาศยาวๆให้ดูเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
รับทราบที่นี่สถานีบ้านปินที่นี่สถานีบ้านปินผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านปินนะท่านอาจารย์บนรถ ไปตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านลำเลยดูตอนในครบกันนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่เดินโดยสารเดินทางกลับ ครับบนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระท่านที่จะนาที่นั่งภายในบนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ครับบนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีรถไฟบ้านปินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีแม่เมาะเป็นสถานีต่อไปครับ
เอากี่อัน อันเดียวเอาถั่วหรือสังขยา เอาข้าวหลามจ้าข้าวหลาม มามีเมี่ยงหวานจ้ามามี มามีเมี่ยงหวานนะจ้ามามีเนอสาวห้าครับสาวห้ากินไหมจ้า